สวัสดีค่ะ ไกด์นุ้ยนะคะ ไกด์นุ้ยเป็นคนเชียงคำค่ะ จังหวัดพะเยา แล้วก็วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาสำรวจเมืองเชียงคำนะคะ ซึ่งมีวัดที่สวยที่สุดของอำเภอเชียงคำเลยค่ะ คือวัดอนันตารามนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วัดนันตารามนั้น เป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบไทยใหญ่ ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นในสมัยใด ตัววัดสร้างจากไม้สักทั้งหลัง และพระประธานก็ทำจากไม้สักทองด้วยเช่นกันค่ะ ภายในตัววัดยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเก่าโบราณไว้ให้เราได้เลือกชมมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครอยากมา slow life มาจ้าๆที่จังหวัดพะเยานะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาอำเภอเชียงคำแล้วก็แวะมาไหว้วัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเชียงคำวัดอนันตารามด้วยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องประทับใจในความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของวัดนี้แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาอำเภอเชียงคำนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย